อันที่ห่อบ่เป็นนะ
ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งส้มงัวส้มหมูสั่งเข้าไปที่เพจได้เด้อจ้าเพจส้มงัวคำมอดจ้า แต่ว่าก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าอาจจะส่งช้าล่าช้าแหน่
เดี๋ยวแต่งก็งามดอก
แต่งก็งามดอก
แต่งก็งามดอกค่ะ
ไก่งามเพราะคนคนงามเพราะแต่งนี่แหละเนาะบ่โอ้เสียดายเด้อบ่ได้แต่งนำ
แม่น มือใหม่เนาะค่ะ ก็แซ่บคือเก่าละค่ะ
แต่ว่าแต่มือใหม่เด้ออันนี้ก็มือใหม่คือกันเด้อจ้า
ฝากในเด้อค่ะ ฝากช่องกมลทิพย์ Channel ในเด้อค่ะ เสียงดังเสียงเบาโพดบ่
เบาอยู่
ฝากนะ คนน่ะโอ้ยงามค่ะ งามขนาดเลย ห่อเป็นแล้วบัดเนี่ย
เดี๋ยวยายนุ่ยอาจสิเตยลงไล่แล้วเราอาจสิขึ้นไล่ต่อก็ได้จ้ะพี่น้องจ๋า เนาะเพราะว่าเราตอนนี้เราซอยเตยเฮ็ดอัน ส้มหมูอยู่จ้ะ เราซอยเตยหั่นหนังหมูหั่นส้มหมูอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณ
นี่ค่ะ
321ท่านที่เข้ามารับชมจ้าที่มาอยู่เป็นหมู่กันค่ะ
ส้มหมูค่ะ ส้มเนื้อ ส้มวัวคำมอดค่ะ สั่งได้เด้อจ้า
ฝากกดถึกใจเพจส้มงัวคำมอดได้เลยจ้าพี่น้องจ้าท่านใดอัน เห็นเพจผ่านๆก็กดถึกใจให้น้ำได้จ้า ร้านกาแฟก็เปิดคือเก่าจ้าร้านกาแฟก็เปิดคือเก่า
สั่งได้เด้อค่ะมื้อนี้มาชง สั่งโตมาชงเลยค่ะ สั่งตรง
สั่งได้เหมือนเดิมนะจ้าวันนี้
เอาตวงมาเขาก็ห่อได้แล้วน่ะนะ งามอยู่ <laughs> งามงามค่ะ งามคือเก่าดอกนะ งามบ่ค่ะ
ฝึกไปเรื่อยๆนะจ๊ะฝึกไปเรื่อยๆบ่ว่ากันค่ะบ่ว่ากัน
งามข้างในก็แซ่บคือเก่าค่ะ
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
ข้างในก็แซ่บค่ะ
คนเราฝึกได้ฝึกได้จ้ะ
คุณนะคะ
แต่เตยก็ฝึกเอาคือกันละพี่น้องก็ เป็นแน่บ่เป็นแน่คือกันล่ะจักว่าสวยจักว่างามดอก แต่เฮ็ดไปจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง